ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Car Review ช่องที่จะพาคุณไปพบกับรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพามาพบกับหนึ่งในรถยนต์ที่หรูหราและทรงพลังที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Audi A ห้า รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่ง Audi ยังคงรักษามาตรฐานของความหรูหรา ความแม่นยำ และเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้อย่างครบถ้วน Audi A ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นการผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและความสง่างามที่สมบูรณ์แบบ ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและความสะดวกสบายที่เหนือระดับ Audi A ห้า ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับการออกแบบภายนอกที่โดดเด่นและดูทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้ามีไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ดีไซน์เพรียวบางพร้อมกระจังหน้า Single Frame แบบใหม่ที่ใหญ่และโดดเด่นยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังได้รับการออกแบบให้โค้งไหลลื่นตั้งแต่ฝากระโปรงถึงท้ายรถ เพิ่มความสปอร์ตและช่วยลดแรงต้านลมได้อย่างยอดเยี่ยม ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย โอ แอล อี ดี ที่สามารถปรับลวดลายของไฟได้ตามโหมดการขับขี่ เพิ่มความล้ำสมัยและเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้กับผู้ขับขี่ ภายในห้องโดยสารของ Audi A ห้า ใหม่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องโดยสารของเครื่องบินชั้นหนึ่ง ด้วยวัสดุพรีเมียมระดับสูงเช่นหนังนาป้าแท้อลูมิเนียมขัดด้านแอร์ละลายไม้แท้ห้องโดยสารถูกออกแบบให้เรียบหรูแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย มาพร้อมหน้าจอ Virtual Cockpit Plus ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอระบบสัมผัสกลางขนาด สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วที่รองรับระบบ เอ็ม เอ็ม ไอ Touch ใหม่ล่าสุด ระบบ Infotainment รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบ Audi Connect ที่ช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับโลกได้ตลอดการเดินทาง เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ให้ความสบายสูงสุดทั้งในระยะใกล้และไกล มาพร้อมฟังก์ชันอุ่นเบาะระบายอากาศและนวดผ่อนคลายได้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ระบบไฟ Ambient Light ภายในสามารถเลือกโทนสีได้หลากหลาย สร้างบรรยากาศที่เข้ากับอารมณ์ของผู้ขับขี่ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบอัจฉริยะจะตรวจจับอุณหภูมิและปรับตามโซนที่ผู้โดยสารต้องการโดยอัตโนมัติ ในด้านสมรรถนะ Audi A ห้า สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายรุ่นของเครื่องยนต์ ตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังประมาณ สองร้อยหกสิบห้า แรงม้าไปจนถึงเครื่องยนต์ วี หก สามจุดศูนย์ ลิตร ที่มาพร้อมระบบ Mild Hybrid ให้กำลังสูงสุดกว่า สามร้อยห้าสิบ แรงม้า ระบบไฮบริดช่วยให้การเร่งแซงทำได้ดียิ่งขึ้น และยังช่วยประหยัดน้ำมันรวมถึงลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Quattro อันเลื่องชื่อของ Audi ยังคงเป็นมาตรฐานในรุ่นนี้เพื่อให้การยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยมในทุกสภาพอากาศ และระบบเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ เจ็ด สปีดทำงานได้รวดเร็วและราบรื่น การขับขี่ Audi A ห้า สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกมั่นใจและสนุกในทุกเส้นทาง พวงมาลัยตอบสนองได้อย่างแม่นยำ ระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติช่วยให้การขับขี่ทั้งนุ่มนวลและเกาะถนนได้ดี ระบบ Drive Select ให้ผู้ขับเลือกโหมดได้หลากหลาย เช่น Comfort Dynamic และ Efficiency เพื่อปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์และพวงมาลัยให้เหมาะกับสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน ไม่ว่าจะขับทางไกลหรือเข้าโค้งบนถนนภูเขา เอ ห้า ก็ให้ประสบการณ์ขับขี่ที่น่าประทับใจ ในด้านความปลอดภัย Audi A ห้า ใหม่มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงมากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยจอดพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยรักษาเลนระบบตัวถังยังได้รับการเสริมความแข็งแรงด้วยวัสดุน้ำหนักเบาและทนทาน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดในทุกสถานการณ์ Audi A ห้า ปี สองพันยี่สิบหก ยังใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น วัสดุหลายส่วนในห้องโดยสารผลิตจากวัสดุรีไซเคิล และโครงสร้างตัวถังได้รับการปรับให้น้ำหนักเบาและลดแรงเสียดทาน เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานโดยไม่ลดทอนความแข็งแรง รถรุ่นนี้ยังมีสีตัวถังใหม่ให้เลือกมากมาย เช่น Glacier White Metallic Tango Red Daytona Grey และ Ascari Blue พร้อมล้อแม็กขนาดตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วให้เลือกทั้งแบบหรูและแบบสปอร์ต รุ่น S-Line ยังมาพร้อมกันชนดีไซน์สปอร์ตและช่วงล่างปรับจูนพิเศษ เพื่อเพิ่มความเร้าใจในการขับขี่ เทคโนโลยีใน Audi A ห้า ถือว่าล้ำสมัยสุดๆ ด้วยระบบผู้ช่วยเสียง Audi เอ ไอ Assistant ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงเช่นเปิดเพลงนำทางหรือปรับอุณหภูมิระบบ Head Up Display แสดงข้อมูลสำคัญบนกระจกหน้า และระบบเสียง Bang and Olufsen ที่ให้เสียงคมชัดระดับพรีเมียม เพิ่มความเพลิดเพลินในทุกการเดินทาง โดยรวมแล้ว Audi A ห้า ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่สมบูรณ์แบบทั้งด้านความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีล้ำยุค เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความสปอร์ตและต้องการความสะดวกสบายในเวลาเดียวกัน Audi ได้พิสูจน์อีกครั้งว่าความงามและพลังสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัว นี่คือช่อง New Car Review ช่องที่จะพาคุณไปพบกับรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลกอย่างละเอียด ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่และข่าวสารในวงการยานยนต์ทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปต่อไปกับ New Car Review.